แต่พวกเรานี้ พอชักจะเดินไปนิพพานไปรักษาศีลก็แม่ เราได้บุญเยอะแล้วเว้ยสงสัยรักษาศีลจะได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาแล้วอันนี้ก็ถอยกลับมาคืน ไม่ไปไม่อยากไปนะ มันเป็นอย่างนี้ตลอด นะทำนองนี้นะครับ อันนี้ จะได้ให้พอเข้าใจการเดินไป การเดิน ซึ่งการเดินเนี่ยต้องเดินอยู่ในกรอบของอริยมรรคมีองค์แปดซึ่งเป็นทางทำให้ถึงนิพพาน ในอริยมรรคมีองค์แปดนั้นก็มีสัมมาทิฏฐินี้เป็นหัวหน้า สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอันนี้เป็นทางเป็นกรอบหลักอยู่ นะมีสัมมาทิฏฐินี่เป็นกรอบทางเป็นหลักอยู่ แล้วก็องค์อื่นๆก็เหมือนส่วนผสมทำให้ทางมันเป็นที่สมบูรณ์ ก็เหมือนทางทางหนึ่งอันนี้ถ้าพูดอุปมาแบบเป็นทางไปเลย ก็เรา เข้าใจว่าอริยมรรคนี่เป็นทางอยู่แล้วก็อุปมาเป็นทาง ทางเส้นนี้มันจะไปสู่สถานที่แห่งใดแห่งหนึ่งมันก็ต้องมีกรอบของมัน มีกรอบอย่าออกนอกลู่นอกทาง ไอ้กรอบหลักของมันเนี่ยตัวเขตทางนี้ก็คือสัมมาทิฏฐิ ทีนี้องค์อื่นๆนี้ก็เหมือนส่วนประกอบที่ทำให้ทางมันเป็นทางเป็นเต็ม ทางมันเต็มขึ้นมานะเหมือนกับถนนเนี่ยถนนอย่างเราเห็นถนนเนี่ยถนนจากที่นี่ไปสู่ที่นั่นมันก็จะมีหลักของมันมีกรอบของมันไม่ใช่ไปทางอื่น นะมีหลักของมัน และในถนนนี้ก็ประกอบไปด้วยอะไรทั้งหลายอย่าง มีดินเอาดินมาเทใส่เข้าไป มี หินก้อนเล็กๆมีกรวดมีทราย มี เหล็กตะแกรง มีนั่นมีนี่ใส่เข้าไป นะแล้วก็มี น้ำมาพรมลงอะไรลงมาเหยียบมาอะไรเรียบร้อยก็ เทปูนหรือเท คอนกรีต เอายางมะตอยมาลงอะไรต่างๆพวกนี้ อันนี้ก็เป็นองค์ประกอบของ ความเป็นถนนจะเป็นถนนได้ แต่แน่นอนแล้วจะเป็นถนนได้เนี่ยมันต้องมีกรอบของมันก่อน คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิจึงเป็นหัวหน้าเป็นตัวที่มาก่อนเป็นตัวชี้บอกว่า ตรงไหนเป็นทางตรงไหนไม่เป็นทาง ถ้าไม่มีสัมมาทิฏฐิไม่มีความรู้เข้ามากำกับไว้ การกระทำของเราทุกอย่างที่ดูเหมือนจะดีมันก็ไม่ดี ดูเหมือนจะเป็นทางมันก็ไม่เป็นทางเหมือนจะเป็นแต่ไม่เป็น ทำไมเป็นอย่างนั้นบางคนอาจจะสงสัย ก็อุปมาเหมือนทางนั่นแหละ สมมุติว่าทางเนี่ยเขาจะทำไว้แล้วกรอบอยู่เนี้ย เป็นกรอบเป็นทางไว้ ขนาดความกว้างสัก8 เมตรอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ ในถนนเนี่ยในทางนี้ก็ ต้องมีทั้งดินทั้งหินทั้งทรายอะไรมาเทลงในนี้แล้วก็ทำให้มันเป็นทาง ไม่ใช่ว่าหินทุกก้อนมันจะเป็นทาง มันต้องเอามาเทในทางนี่แหละมันค่อยเป็นทาง อย่างนี้ ทีนี้เรามีกรอบเรียบร้อยแล้ว รถ10 ล้อหรือ18 ล้อก็ไปขนหินมาเลย ขนมาแทนที่จะมาเทในทางโน่นไปเทอยู่หนองน้ำโน่น หินก็เป็นหินเหมือนกันแต่ว่าไม่เอามาเทในนี้มันก็ไม่เป็นโน่นไปเทหนองน้ำมันก็ได้หนองน้ำนั่นแหละ เหมือนพวกเรานี่ อ้าวศีลเนี่ย ถ้ามาเทในทางมันก็เป็นทางให้เหมือนกันนะ ทานรักษาไว้อะไรไว้ทำความดีทำบุญเนี่ยถ้ามาเทในนี้มันก็เป็นในนี้ให้เหมือนกันนะ แต่บางคนเนี่ยรักษาศีลซะดีทำบุญซะเยอะเลย ใส่รถ10 ล้อมาขนมาโน่นเอาไปเทอยู่ทะเลโน่น ตัวเองก็ตกทะเลไปเรื่อยเวียนเกิดเวียนตายอยู่อย่างนั้น นี่มันเป็นอย่างนี้ นะ มันเป็นความผิดของอะไรเป็นความผิดของรถ10 ล้อที่ขนหินไปที่โน่น หรือว่าเป็นความผิดของหิน หรือว่าเป็นความผิดของอะไร ก็ไม่ใช่ มันเป็นความผิดของความไม่รู้ไม่รู้จักอะไรเป็นอะไรนี่นะ เนี่ย ฉะนั้นการฟังธรรมจึงต้องฟังให้รู้จักอะไรเป็นอะไรซะก่อน เหมือนจะสร้างทาง แน่นอนมันไม่ใช่ความผิดของหินหินมันก็เป็นอุปกรณ์อันหนึ่ง แต่จะเอามาทำทางมันก็ต้องมาเทในทางนี้มันจึงจะเป็นทางให้เรา ดินมันก็เป็นดินไม่ใช่ความผิดของมัน ต้องเอามาเทในทางนี้ ซึ่งทางนี้ก็ต้องวางกรอบไว้แล้วว่าจะไปที่ไหนล่ะ ตอนนี้เป็นทางในด้านนามธรรม ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มีเป้าหมายอยู่อันหนึ่งแล้วคือนิพพาน ทางนี้คืออริยมรรคมีองค์8มีสัมมาทิฏฐิเป็นหัวหน้าเขาเป็นกรอบหลักไว้ เท่านี้พอเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว ทุกสิ่งที่ทำนั้นก็เอามาเทลงไปในนี้มันก็ได้แล้ว นี่ทำนองนี้นะครับ นี่นะ นี่เป็นความสำคัญ ในเรื่องของอริยมรรคมีองค์8ต้องเข้าใจให้ดีๆแม่นๆ การกระทำต่างๆจะได้บังเกิดผล ที่น่าพอใจคือทำให้ถึงนิพพาน หรือยังไม่ถึงก็ทำให้ใกล้นิพพานเข้าไป ไม่ใช่อุตส่าห์ทำตั้งนานแต่ว่าเท่าเดิม อย่างที่ผมยกตัวอย่าง บางคนไม่ใช่เท่าเดิมนะถอยหลังไปกว่าเดิมด้วยซ้ำไป คือมาเรียนธรรมะอย่างเช่นพวกท่านมาเรียนธรรมะ มาเรียนโอ้เรียนธรรมะนี่ดีนะ เรียนเป็นของดี เรียนธรรมะเนี่ยอุตส่าห์ เสียสละเวลาอุตส่าห์วางนู่นวางนี่ได้เยอะนะวาง ได้เยอะพอสมควร มาเรียนธรรมะนี่มันไม่ค่อยได้อะไรอยู่แล้วก็เป็นเรื่องของวางงานวางอะไรก็ไปหลายก้าวแล้วแต่วางได้นี่ จริงๆมันไม่ใช่ของเราใครวางไม่ได้ก็แสดงว่าไปยึดว่าเป็นของเราแล้วต้องจัดการตอนนี้เราไม่จัดการแล้ววางเพื่อจะเอาเวลามาฟังธรรมะโอ้ก็เดินได้ไปหลายก้าวเหมือนกัน19สมมตินะ ได้19แล้ว ทีนี้พอมาเรียนเอาเรียนไปเรียนมาชักถอยกลับคืน เรียนไปเรียนมาเราชักเก่งขึ้นเว้ยชักเรียนธรรมะแล้วก็ เรา รู้ธรรมะหลายข้อขึ้นนะนี่นะ พอเรียนไปเรียนมาเราชักเก่งขึ้นนะเรารู้ธรรมะ เรารู้ธรรมะก็ ถอยหลังกลับคืนนะ ที่ว่าไป19นั่นนะ ก็ยืนกลับถอยกลับมาที่เดิมนะไอเรารู้ธรรมะแล้วตอนนี้ ทีนี้ไม่ใช่แค่ถอยกลับมายืนที่เดิมอย่างเดียว ถอยเลยไปติดลบอีก เรียนธรรมะเสร็จเรียบร้อย เราชักดีกว่าเดิมนะเราดีกว่าเดิมนะดีกว่าเดิม พอกลับไปบ้านไอ้พวกนี้ก็ไม่มีธรรมะ ไม่มีธรรมะ พวกเธอนี่ไม่รู้เรื่องนะฉันรู้เรื่องอยู่คนเดียวเก่งอยู่คนเดียวดีอยู่คนเดียวอันนี้ถอยหลังกลับไปเยอะนะ 3-4 ก้าวแล้วทีนี้ไปวัดเนี่ย พระก็ไม่ได้เรื่องเลยไม่รู้ธรรมะนั่นตัวเองรู้ธรรมะแล้วบางทีมาเรียนวินัยอะไรต่างๆจับผิดพระได้หมดแล้ว อันนี้โน่นถอยหลังไป29แล้วโน่น ดูเหมือนจะดีแต่ว่าไม่ดีเลย นะอย่างนี้ทำนองนี้แทนที่กิเลสจะลดลงอะไรลงนี่กิเลสหนักกว่าเดิม กิเลสเยอะกว่าเดิมมานะเยอะกว่าเดิมเก่งกว่าเดิมอีก นี่ ฉะนั้นเราปฏิบัตินี้ไม่ใช่เพื่อเก่งอะไรหรอกปฏิบัติเพื่อให้ เข้าใจว่าเราไม่ได้เก่งอะไรเพราะเรามันไม่มีไปจะเก่งไปทำไม ถ้าเก่งจริงมันก็เสกให้มันลุกไปเลยสิ มันไม่มีใครทำอย่างนั้นหรอก มันต้องรู้จักก่อน พอรู้จักว่าไม่มีเราไม่มีของเราแล้วเราก็ค่อยมาฝึก อันไหนที่เป็นเหตุเกิดทุกข์ก็ละไปอย่าไปทำอันไหนที่เป็นทางก็สร้างเอา ใครสร้างได้มากได้น้อยอันนี้ไม่ว่ากันแต่ขอให้ทำก็แล้วกัน ไม่ใช่ไปอะไรสมั่วเลยอย่างนี้ นะ นี่ อริยมรรคมีองค์8ที่เป็นทางนี้มีสัมมาทิฏฐิเป็นหัวหน้าสัมมาทิฏฐิมาก่อน สัมมาทิฏฐิก็คือความรู้เรื่องธรรมะนี่แหละรู้อะไรเป็นอะไรนี่แหละ รู้ว่าอะไรคือทุกข์อะไรคือเหตุเกิดทุกข์อะไรคือความดับทุกข์อะไรคือหนทางให้ถึงความดับทุกข์ อันนี้คือสัมมาทิฏฐิ ความรู้ อุปทานขันธ์ห้านี่เป็นทุกข์ ตัณหาเป็นเหตุเกิดทุกข์ นิพพานเป็นความดับทุกข์อริยมรรคมีองค์8เป็นหนทางให้ถึงความดับทุกข์ความรู้เรื่องนี้เป็นสัมมาทิฏฐิเราต้องมั่นอกมั่นใจและต้องมีความรู้เรื่องนี้ให้มันแม่น ถ้าฟังย่อๆยังไม่รู้ต้องไปขยายความขึ้นมาเพื่อให้มันรู้เรื่องนี้ไม่ต้องรู้มากก็ได้ แต่ให้รู้เรื่องนี้ นะ รู้ นะ ตัวสัมมาทิฏฐิเป็นหัวหน้าเขาในเรื่องนี้ ด้วยสัมมาทิฏฐิเนี่ยด้วยความเห็นที่ถูกต้องเนี่ยมันจะสามารถรู้ได้ว่าอันไหนเป็นมิจฉาทิฏฐิอันไหนเป็น สัมมาทิฏฐิ อันไหนเป็น มิจฉาสังกัปปะอันไหนเป็นสัมมาสังกัปปะ ด้วยสัมมาทิฏฐินี้จะทำให้เกิดความรู้พวกนี้ รู้จักมิจฉาสังกัปปะว่าเป็นมิจฉาสังกัปปะ รู้จักสัมมาสังกัปปะว่าเป็นสัมมาสังกัปปะ แล้วก็ละ มิจฉาสังกัปปะเจริญสัมมาสังกัปปะ รู้จัก มิจฉาวาจาว่าเป็นมิจฉาวาจารู้จักสัมมาวาจาว่าเป็นสัมมาวาจา รู้จักมิจฉากัมมันตะว่าเป็นมิจฉากัมมันตะ รู้จักสัมมากัมมันตะว่าเป็นสัมมากัมมันตะ รู้จักมิจฉาอาชีวะว่าเป็นมิจฉาอาชีวะ รู้จัก สัมมาอาชีวะว่าเป็นสัมมาอาชีวะ รู้จักสัมมาวายามะ รู้จักมิจฉาวายามะว่าเป็นมิจฉาวายามะ รู้จักสัมมาวายามะ ว่าเป็นสัมมาวายามะ รู้จัก มิจฉาสติว่าเป็นมิจฉาสติรู้จักสัมมาสติว่าเป็นสัมมาสติ รู้จักมิจฉาสมาธิว่าเป็นมิจฉาสมาธิ รู้จักสัมมาสมาธิว่าเป็นสัมมาสมาธิ รู้จัก การรู้จัก ทำให้เห็นว่ามันไม่มีตัวตน รู้จักความผิดว่าเป็นความผิดไม่ใช่คนผิดไม่ใช่เราผิดไม่ใช่เขาผิด มิจฉา สังกัปปะ ความคิดที่ผิดรู้จักความคิดว่าเนี่ยมันเป็นความคิดที่ผิดไม่ใช่เราผิดไม่ใช่ความผิดของเราไม่ใช่เขาผิดไม่ใช่ความผิดของเขา มันเป็นความคิดผิดที่เกิดขึ้นไม่ว่าเกิดกับใครมันก็ผิดทั้งนั้นแหละนำทุกข์มาให้ทั้งนั้นแหละ ถ้าความคิดผิดนี้เกิดกับเรามันก็ทุกข์เหมือนกัน ความคิดผิดเกิดกับเขามันก็ทุกข์เหมือนกันไม่ใช่เราไม่ใช่เขาหรอกมันผิดที่มันผิดนั่นแหละ เนี่ยเราก็จะได้รู้จัก การรู้จักนี่เป็นสัมมาทิฏฐิ รู้จักสัมมาสังกัปปะว่าเป็นสัมมาสังกัปปะ คิดถูกความคิดถูกก็เป็นความคิดที่ถูกไม่ใช่เราถูกไม่ใช่เขาถูก ไม่ใช่เราดีเขาดีเป็นความคิดที่ดี ความคิดที่ถูกมันก็ ไม่เป็นทุกข์มันก็ดับทุกข์ได้ อย่างนี้ องค์อื่นๆก็ทำนองเดียวกัน นี้สัมมาทิฏฐินี่มีความสำคัญ ในการที่จะเข้าไปกำกับไป ดูทำให้ไม่เอานั่นเอานี่มาเป็นเราเป็นของเรา แต่ถ้าไม่มีสัมมาทิฏฐิเข้าไปกำกับแล้วก็เหมือนที่ผมพูดมา ความคิดดีก็ดีอยู่แต่ไปยึดความดีว่าเป็นเราเป็นของเราเนี่ยคิดดีปุ๊บเป็นเราดีนี่มันถูกไหม มันก็ผิดอีกแล้วเนี่ยมันก็ถอยหลังกลับคืนนะ มันไม่ได้เป็นไปเพื่อเลิกเห็นผิดเลิกยึดมั่นถือมั่น มันยึดหนักกว่าเดิมจนบางคน คิดดีจนกระทั่ง ไปเกลียดคนคิดไม่ดีก็มี เป็นคนดีก็ดีก็ไม่เห็นว่าอะไรแต่ว่าไปรังเกียจคนไม่ดีนี่มันก็เลวกว่าเดิมแล้ว เนี่ย